กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะพี่น้องจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับช่องสาวโซ่พารวย channel นะคะพี่น้อง วันนี้นะคะแอดมินจะมาสรุปในแนวทางฮานอยสูตรจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่น้องจ๋าว่าเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้อง คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า สองนะคะหลุดไปนะคะมาแต่ตัววิ่งนะคะพี่น้องจ๋าสอง หลุดไปนะคะสอง หก สอง หนึ่งก็หลุดไปนะคะดูพี่น้องสองแล้วก็หนึ่งอยู่นี่พี่น้อง สาม สามก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าสาม เก้าก็หลุดนะคะสี่ หกก็หลุดพี่น้องดูสิลูดไม่ถึงหกนะคะสี่ ห้าแล้วก็มามามาเก้าเลยเลยไปเลยนะคะพี่น้องจ๋า เก้า หกก็หลุดไปนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้หลุดนะคะมาแต่ตัววิ่งนะคะพี่น้อง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันที่ยี่สิบแปด เดือนสี่ปีหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋าแนวทางฮานอย สูตร จริงใจนะคะพี่น้องจ๋าจริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเข้ามาแล้วแปดงวดนะคะ งวดนี้ หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ แนวทางตัวเลขที่แอดมินบวกลบคูณหารได้นะคะจะ เท่ากับสี่นะคะสี่ เด่นสี่เด่นห้านะคะพี่น้องจ๋า เรามาเจาะสี่กันนะคะ สี่รอบนี้อย่าหลุดนะคะพี่น้องจ๋า เจาะไม่ถึงนะคะเนาะพี่น้องสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่ห้า สี่แปดนะคะพี่น้องจ๋า เรามาเจาะห้ากันนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเก้านะคะพี่น้องจ๋า ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นสี่แปด ห้าห้าแล้วก็สี่สอง ห้าศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างต้องไปกลับนะคะพี่น้องเรามาตีตารางกำลังวันกันนะคะ ศูนย์ สอง แปด สี่นะคะพี่น้อง สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากช่องเล็กๆน้อยๆไว้นะอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า